การเงินใช่ไหมโชคลาภดวงดี
กัน ใช่ใช่
เราก็จะดูไปตามเนื้อผ้าของเส้นเราด้วยว่าอะไรมือเป็นไงอืมเส้นวาสนาดีอยู่แล้วเกิดเนินพระจันทร์ด้วย นะเส้นชีวิตเข้มมากคุยเก่งด้วยนะนั่นนะ คุยเก่งมาก <laughs> อ๋อเส้นวาสนาเราเกิดเนินพระจันทร์อยู่แล้ว พวกเส้นวาสนาเกิดเนินพระจันทร์ก็หาเงินเก่งมีโชคมีลาภดวงดีอยู่เป็นประจำ เส้นชีวิตเข้มหนักแน่น ผ่านร้อนผ่านหนาวมาโชคโชนกันเส้นแตกข้างซ้ายและข้างขวาตอนต้น ตำแหน่งคุณพ่อคุณแม่ลำบากมีปัญหาช่วงต้นๆชีวิต เราก็ผ่านร้อนผ่านหนาวมาโชคโชน ปัจจุบันอายุเท่าไหร่แล้วครับ
สามสิบสี่ค่ะ
สามสิบสี่ นะครับเดี๋ยวขอดูลายมือสิ สามสิบสี่เส้นแตกรุนแรงชอบเรียนรู้เส้นวงพฤหัสเด่น การศึกษาการเรียนรู้โดดเด่นเส้นอุตสาหะเพียรพยายามมุ่งมั่น ลายมือเราทำหมดเลยนะสากกระเบืออยู่เรือรบ หาเก่งใช้เก่งใช้แหลกซื้อความสุขทุกอย่างในสิ่งที่อยากจะได้ ก็เส้นที่แตกแล้วมันมีเส้นวาสนาที่ดีเนี่ยมันก็จะเรียกว่า มุ่งมั่นกระตือรือร้นเนี่ยเส้นเราตอนต้นชีวิตเส้นแตกสองข้างเลยพวกเส้นแตกมันไม่อยู่กับที่ ชั่วโมงแรกมันก็จะเหนื่อยหน่อยแต่พอยิ่งอายุเยอะไปมันขยันมากพวกนี้มีบ้านหลายหลัง
ใช่
มีบ้านหลายหลัง มี ขึ้นลงขึ้นลงอยู่เสมอนะครับเรียกว่าขึ้นลงคือชีวิตไม่อยู่นิ่งอ่ะแต่ใจดีเลี้ยงคนทั้งบ้านเลยเนินพฤหัสกว้างมากเลย
อืม
ตัวเรา เนินพฤหัสกว้างก็ มันใจบุญใจกุศลวงพฤหัสโดดเด่นชอบเรียนรู้ ศึกษาหลายด้านศึกษาหลายอย่าง ความรู้มันเยอะพวกนี้ทำงานสากกระเบือยันเรือรบ ทำมากกว่าหนึ่งอย่างนะครับ แต่ก็ใช้ได้เส้นเดินทางตลอดเส้นเดินทางไกลเยอะมากเส้นวาสนาเกิดเนินพระจันทร์ก็ใช่เส้นการเดินทางก็เด่น นะฝ่าฟันชีวิตอ่ะตั้งจิตอธิษฐานนะ พระพุทธธรรมพระสงฆ์นะเมตตาโมกรุณาพุทธปานิทายินดียะเอ็นดูสัมปสิปิยังมะมะคะเตสิคะเตสิกิงกรณาคะเตสิอหังปิตังชนมิชนมินะเมตตาเป็นคาถาให้คนรักคนเมตตาตัวเราและตัวเรารักและเมตตาผู้อื่นการเงินการทองจะประสบความสำเร็จมีสิ่งต่างที่ดีต่อไปนี้ไม่ว่าจะโชคลาภหรือสิ่งต่างๆจะดีเลิศ การอะไรที่ติดขัดหรือปัญหาที่ติดขัดจะหมดไปคะเตสิคะเตสิกิงกรณาคะเตสิอหังปิตังชานามิชนิเป็นคาถาแคล้วคลาดพยันตรายใดทั้งสิ้นปืนผาหน้าไม้หอกของมีคมหรือสัตตาวุธทุกชนิดรวมถึงอสรพิษสิ่งต่างๆไม่สามารถที่จะทำร้ายกายกรรมกับเราตัวเราต่อไปนี้ไปได้ทั่วสารทิศมีแต่สิ่งที่ดีตลอดไปสาธุสาธุสาธุ นะ เจริญรุ่งเรือง จะสักเส้นวาสนาเส้นเดิมของตัวเราที่มีดีอยู่แล้วนะครับให้ยาวพุ่งขึ้นนะครับขึ้นไปกว่าเดิม นะครับเส้นวาสนาของเราเกิดเนินพระจันทร์เนี่ยเราจะเส้นเน้นเส้นตัวนี้ให้ยาวพุ่งขึ้นถูมือนะครับอันนี้เป็นยาชา
อืม
แต่สักของเราเป็นสักพิธีไม่ได้แรงไม่ได้เจ็บอะไรมากมายเอาเป็นแค่พอพิธีนะครับให้มันมีสิ่งต่างๆที่ดี ต่อไปนี้ นะ ถูไปสักพักหนึ่งยาชา
ไว้ห้องนอนไหม อำนาจบริวารอะไรอย่างเงี้ยเราแบบไอ้นี่ได้ไหมคะเห็นแบบ
อำนาจบริวารเส้นของเราเนี่ยมันเป็นคนที่แบบ
เขาเรียกว่าอะไร
เส้นแตกตอนต้นชีวิตสองข้างเลยมันไม่ค่อยไว้ใจใคร นะทำอะไรคนเดียวเสมอส่วนใหญ่นะครับแต่ยิ่งอายุเยอะไงเรามีความเจริญรุ่งเรืองก็ต้องอาศัยบริวารนั่นแหละนะครับวันนี้สักไปเส้นวาสนาพุ่งขึ้นถึงนิ้วกลาง เส้นอาทิตย์คือคนเราจะปกครองคนได้อยู่คือเส้นอาทิตย์ของเรามันมีเส้นอาทิตย์น้อยมากเห็นไหมแทบมองไม่เห็นเลย
ไม่มี
ไม่มีเลย อันนี้ก็มีสองเส้นคู่อันนี้ดีหน่อยนะครับเนี่ยแสดงว่าเราทำงานมากกว่ากิจการว่าหนึ่งกิจการสองกิจการเลยนะครับ ยิ่งอายุเยอะดีมีเส้นสองเส้นสองทิศข้างซ้ายนะครับแต่วันนี้สักให้ยาวๆไปเส้นทิศคนเราจะมีอำนาจ การปกครองหรือว่ามีบารมีต้องมีเส้นอาทิตย์ที่โดดเด่นนะครับเส้นอาทิตย์ที่โดดเด่นมันจะทำให้เราปกครองบริวารได้หรือว่ามีความกตัญญูมีความซื่อสัตย์ นะครับลูกน้องก็จะได้ดีวันนี้เราสักเส้นอาทิตย์ที่สวยให้เส้นพุธ ปัญญานะครับเราจะออกแบบแต่ละคนไม่เหมือนกันเพราะเส้นวาสนาของเราเนี่ยของแต่ละคนไม่เหมือนกันของเราเกิดในพระจันทร์เส้นเราก็จะเอาเส้นต่อ พุ่งขึ้นถึงนิ้วกลางนะครับมันจะดีเจริญรุ่งเรืองนะครับเส้นวาสนาก็คือ เงินทองอำนาจนะครับในเรื่องของการเงินการทองที่ดี พุ่งขึ้นถึงนิ้วกลางเนี่ยมันก็จะเยี่ยมละฉลาดโดดเด่นปกครองได้
ตอนนี้แบบคือเราทำกิจการคือเราค้าขายอย่างเงี้ยค่ะคือแบบบางครั้งแบบเหมือนลูกค้าเมินเฉยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบหรือเปล่าเออ
ปกครอง อืม อืม วันนี้เราสักไปก็จะมีสิ่งที่ดีให้นะครับประสบความสำเร็จสิ่งที่เราเทวดาครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมเนี่ยก็จะไปส่งเสริมดวงของตัวเราเองให้ดีสิ่งใดที่เราขาดก็จะส่งเสริมให้ ให้มีนะครับประสบความสำเร็จในสิ่งที่ดีตลอดไปนะครับ สักปุ๊บเส้นมันจะหายหรืออะไรไม่ต้องไปกังวลนะมันเป็นการสักพิธีเราไม่เน้นเจ็บเราเน้น ให้มันเป็นสิ่งที่ดีเป็นสิริมงคลใช่ไหมอ่า อ่า
ส่งเสียง
ส่งเสียงมีอำนาจจัง บอกแล้วไปแม่แม่จะมีอำนาจละ
ตอนนี้มีอำนาจได้เฉพาะพ่อ
<laughs> นั่นแหละยิ่งใหญ่ที่สุดแล้วล่ะรู้ไหม <laughs> หัวอกผู้ชายเข้าใจกัน <laughs> ทุกวันนี้ผมก็เป็นแบบนี้แหละ <laughs> อ่ะมันคือความสุขของเราชนิดหนึ่ง ถู อันนี้มันเป็น วัสลีนทำให้ลื่นนะครับ ต่อไปนี้เส้นวาสนาจะเป็นสิ่งที่ดีเจริญรุ่งเรือง
ขออนุญาต
อ่า นะครับ ทีละข้าง เอาข้างนี้มาก่อน ข้างนี้ปึ๊บ อาจารย์จะได้มีที่วางในการสักเล่ม นะครับ เส้นวาสนาเส้นซับ เส้นเดิมของเรามีดีอยู่แล้ว แต่วันนี้สักให้มัน นะครับ เพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ เส้นวาสนาหรือเส้นพระเสาร์ ไม่ได้เน้นเจ็บมากมาย เน้นเหมือนการเขียนเป็นพิธีโดยใช้เครื่องสักเป็นการเขียนนะครับ เส้นวาสนาเส้นพระเสาร์ จะสักไปประจบกับเส้น ที่มีของตัวเรามีอยู่แล้ว ความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
เจ็บอยู่ค่ะเจ็บเจ็บ
พอสมควร
เจ็บ
ทิศทิศ
เหมือนไม่ได้ทายาชา
อืม ครับ ให้มันยาวมาชนเส้นวาสนาของเราที่มีเดิมอยู่แล้ว
อืม
เส้นวาสนาเส้นที่ดีมันจะยาวพุ่งขึ้นถึงนิ้ว กลางนะครับ เส้นวาสนาเกิดเนินพระจันทร์ตามที่เรามีหาเงินเก่ง นะครับ แต่เส้นวาสนามันไม่ทะลุเส้นสมอง มันก็คือใช้เก่ง แต่วันนี้เราจะนะครับ สร้างพุ่งขึ้นไปถึงนิ้วกลางเลยนะ เส้นของเราหยุดอยู่เนี่ยนะครับ แต่ดีตรงที่มันเกิดเนินพระจันทร์มันก็ถือว่าหาเงินเก่งมาก เส้นเราเนี่ยสู้ดิ้นรนตั้งแต่เด็กเลย
อืม
เส้นตอนเด็กเส้นชีวิตเป็นเส้นแตก ตำแหน่งพ่อแม่มีปัญหานะครับ คือตอนเด็กๆพ่อแม่ก็อาจจะแบบเขาเรียกว่าลำบากอะ
ค่ะ
นะครับ แล้วเราก็อยู่กับเขาไม่ค่อยได้ เราเดินทางตลอด แต่เราเป็นคนที่ห่วงคนทุกคน เส้นเข้มเด่นชัด นะครับ มันก็เอาตัวรอดได้ นะครับ อืม
ไม่ว่ามาแล้วคนจะเยอะแบบ
อะไรนะจ๊ะ
กลัวคนเยอะเวลาแบบ
อ๋อ เรานัดคนให้คนละเวลากัน จะไม่มาให้มารอ จะมีช่วงเช้าอ่ะ พอดีมีนักข่าวมาสัมภาษณ์ด้วย ก็เลย แต่เวลาช่วงนี้ยุคนี้ไม่ไหว ไม่ให้มารอ คนละเวลาเราจัดวางได้
โชคลาภอะไรอย่างเงี้ยมีไหมคะช่วง
เส้นวาสนาเกิดในพระจันทร์มีโชคลาภ นะครับ ก็ถือว่ามีนะครับ ดวงโดดเด่นดวงดีอยู่ ครับ เดี๋ยวเราสักเส้นเกียรติยศนะครับ เส้นชื่อเสียง เส้นอาทิตย์ให้โดดเด่น เส้นอาทิตย์จะยาวมาทางนิ้วนาง เส้นอาทิตย์ก็คือเส้นปกครองนั่นเอง อำนาจบารมีลูกน้องบริวาร ให้ยาวมาถึงเส้นนะครับ จุดสุดโคนนิ้วนาง เส้นอาทิตย์มันให้ในเรื่องของความมั่นคงทางด้านเกียรติยศชื่อเสียง ต่อไปนี้ลูกน้องบริวารจะให้ความรักความเกรงกลัวต่อเรา และเราก็จะมีอำนาจในการปกครองได้ดี นอกจากสามีด้วยแล้ว <laughs> นะครับมันก็คือเส้นอาทิตย์ในเมตตาด้วย ไม่ใช่แปลหมายถึงอำนาจการปกครองเดียวมันคือความรัก ความเมตตาซึ่งกันและกัน เส้นพุธคือปัญญา เส้นพุธจะยาวไปทางนิ้วก้อยนะครับ โคนนิ้วก้อย เส้นพุธ สามเส้นนี้ใครมีก็ถือว่าเป็นลักษณะเส้นที่ดี สามเส้นรวย ให้สติปัญญา ให้การปกครองคน แล้วก็พูดเป็นแล้วแบ่งถึงบ่งบอกถึงความรัก ความเมตตากันด้วย ที่อาจารย์สักไปส่วนใหญ่จะเป็นเมตตา จ้า <laughs> จ้า เขาบอกให้รวยเยอะๆนะ <laughs> อ่า เส้นข้างนี้มา นะครับ เส้นพุธข้างนี้วางออกได้ นะครับ เส้นพุธ เดี๋ยวผมจะเน้นเส้นวาสนาเส้นหลักตัวนี้ของเรา ให้ยาวขึ้นมาพุ่งถึงนิ้วกลาง เส้นวาสนาเกิดในพระจันทร์นะครับ เส้นวาสนาหรือเส้นพระเสาร์เราจะจบกับเส้นที่เรามีอยู่แล้ว เกิดในพระจันทร์นะครับ ให้ความรุ่งโรจน์ในการเงินการทอง
เก็บเงินให้อยู่ด้วยนะคะ
เก็บเงินให้อยู่ มีสิ่งที่ดี
หาได้แต่ก็ออกเยอะเหมือนกัน
จะตอบนี้มันมั่นคง ดวงดีโชคดี บริหารเป็นใช้ก็ยังใช้เหมือนเดิมแหละ แต่มันจะมีงานเงินเข้ามาเยอะมากกว่าเดิม แล้วก็รู้จักที่จะเอาไปเก็บเอาไปสร้างสิ่งต่างที่ดีได้
แต่เวลา ช่วงเวลาเรามีปัญหามันก็คิดเยอะเนาะคิดแบบ
จ้ะ
หาอะไรแบบเหมือน
คนเรา
เหมือนที่พึ่งทางใจอะแบบ
ใช่ การสักคือการเรียกขวัญความรู้สึกให้เรามีความ มั่นใจในตัวเองมากขึ้นเส้นพุทธ ผมจะสักแต่ละเส้นไม่ให้ชนกัน ให้เป็นอิสระทุกสิ่งทุกอย่างเป็นอิสระ สักเป็นพิธีเพื่อให้ความรู้สึกที่เรามีอยู่ในจิตใจ ให้เกิดความสุขความมั่นใจเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มี ทั้งตัวของอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมและของตัวเรา จะส่งดวง ให้มีสิ่งที่ดีต่อไปเส้นพุทธปัญญาคำพูดสติความรู้สึกเป็นหลักวิชา นะครับเส้นอาทิตย์เกียรติยศชื่อเสียง แต่ละคนลายมือจะไม่เหมือนกัน โดยดูจากเส้นเดิมเขา ถ้าคนที่ไม่มีเลยเราก็จะเน้นตั้งแต่โคนเส้น ขึ้นมาเลยแต่ถ้าเขามีเรามีเส้นที่ดีอะไรเราจะใช้ออกแบบโดยเส้นหลักของเขาไม่ให้มันตัดเสียหายนะครับ เส้นอาทิตย์ของเรา เราเป็นคนมีความรับผิดชอบยิ่งอายุเยอะยิ่งดีเส้นอาทิตย์หลายงานมากนะครับมี ในวันข้างหน้าเลอะทำหลายๆอย่าง เส้นอาทิตย์ชื่อเสียงกิตติยศ ปกครองคน ต่อไปนี้มีสิ่งที่ดีตลอดไป ลักษณะ โอเค ต่อไปนี้มีแต่สิ่งที่ดีตลอดไป สาธุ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  จากอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมนะจ๊ะ ให้มีแต่สิ่งที่ดีเป็นสิริมงคลต่อครอบครัวและตัวเองเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัย การเงินการทองมั่งมีสีสุขมีโชคมีลาภ เดินทางได้ทั่วสารทิศแคล้วคลาด สาธุสาธุนะครับ เก็บไว้มันเป็นไม่ให้มันลบหรืออะไร